วันนี้ผมจะมารีวิว Eden Hazard นะครับร่างเตะจุดโทษนะผมนี่ครับผม ก็จะเป็นร่างมาดริดนะครับร่าง ตูดด้านนะนั่งไม่ได้ลงสักที ก็การอัพผมก็จะอัพแบบนี้เลยนะครับผมตาม ในรูปเลยนะ ก็จากที่ผมเล่นมานะผมก็ ความไวผมว่าก็โอเคนะถือว่าใช้ได้ แล้วก็เรื่องความพลิ้วถือว่าใช้ได้แต่ ข้อเสียคือเรื่องความแข็งนะผมว่ามันบางไปหน่อยนะมันบางไปหน่อย แต่เนี่ยดูจังหวะนี้นะ จังหวะนี้มา เนี่ยเบียดมันเบียดไม่ค่อยสู้นะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าใช้ได้นะสำหรับใครที่แบบ กำลังแบบ สร้างทีมนะปั้นทีมสายฟรีนะถือว่าใช้ได้ยิงก็ดีนะดูจังหวะนี้ครับผมเต็มข้อไปหลอดม่วงนะ ถือว่าใช้ได้ครับผม Eden Hazard ไปมาดูจังหวะนี้ครับผม นี่ครับผมพิ้วนะผมใช้ skill นะ fake shot นะได้หมดนะ ถือว่าไปกับบอลได้ดีนะดูจังหวะนี้นะพลิกสวยเลยครับผมนี่หลอกมาแล้วก็ปั่นเข้าไปนะ ถือว่าใช้ได้ครับ Eden Hazard ร่างนี้ อันนี้จะได้ทุกคนนะยิงจุดโทษนะถ้าเรายิงทุกวันนะ ได้ทุกคนนะครับ ดูจังหวะยกจังหวะนี้เนี่ย speed ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมออกตัวนะถือว่าได้ดีเลยนะ booster นะผมอันนี้ booster ผมจะใส่เป็นไอ เทคนิคนะ booster ก็โอเคประมาณนี้ครับผมใครอยากให้ผมนะครับผมอัพตัวไหนรีวิวตัวไหนสามารถเม้นบอกได้นะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ไว้เจอกันครับ